เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรูพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน เข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา
ก็วันนี้ทางสถานีตำรวจนครบาลบางนานะครับร่วมกับกองบังคับการตำรวจนครบาล 5นะครับจัดฝึกอบรมฝึกทางยุทธวิธีตำรวจนะครับ แล้วก็เชิญ ทางอาสาสมัครชุมชนมาร่วมในการฝึกด้วยนะครับซึ่งทั้งนี้เนี่ยกองบังคับการตำรวจนครบาล 5แล้วก็สถานีตำรวจนครบางนาเล็งเห็นความสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจ นะครับสังคมเมืองมีประชาชนอยู่เยอะนะครับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะเรื่องการใช้อาวุธปืน ซึ่งไม่จำเป็นแล้วหลักนิยมเขาก็จะไม่ใช้นะครับใช้เท่าที่จำเป็น ในเมื่อจำเป็นต้องใช้อาวุธปืนแล้วเนี่ยต้องมีความรู้ความชำนาญในการปฏิบัติหน้าที่นะครับใช้แล้วต้องตรงวัตถุประสงค์นะครับถูกเป้าหมายนะครับเราเกรงว่าถ้าเจ้าที่ตำรวจใช้อาวุธปืนหรือว่าไม่มียุทธวิธี ในสังคมเมืองเนี่ย อันตรายจะเกิดขึ้นกับประชาชนนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยดำเนินการฝึก ให้กับข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจบางนาเป็นสถานีแรกนะครับอย่างเป็นทางการในส่วนที่2ก็คือทุกวันนี้การทำงานของเจ้าที่ตำรวจเนี่ยร่วมกับภาคประชาชนโดยมีประชาชนเนี่ยให้ความร่วมมือในการเป็นอาสาสมัครเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานตำรวจนะครับเราก็เลยต้องฝึกให้ด้วยเพื่อประกอบกำลังในการปฏิบัติที่เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดให้กับประชาชนครับ
เราฝึกกายาทุกวันเก่งกว่าเหล็กนั้นตำรวจไทย
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนไหน เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน
ครับวันนี้ผมก็ยืนอยู่กับท่านรองผู้กำกับ งานป้องกันและปราบปราม
สน.บางนา
สน.บางนานะครับท่าน รองเดโช
ครับ
ครับพูดถึงโครงการ ฝึกอบรมยุทธวิธีตำรวจข้าราชการตำรวจของสน.บางนาหน่อยครับ
ก็โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่จะฝึกอบรมยุทธวิธีตำรวจนะฮะให้กับ ข้าราชการตำรวจฝ่ายป้องกันและปราบปราม ของสน.บางนารวมทั้งอาสาสมัคร ตำรวจชุมชนด้วยนะฮะซึ่งเราก็มีจำนวนหนึ่งเลยประมาณเกือบ100 คนนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือเราจะเอาภาคเอกชนคือ เป็นเครือข่ายสมาชิกป้องกันอาชญากรรมเนี่ยในพื้นที่เนี่ยให้เข้ามาร่วมฝึกด้วยนะครับ รับยอดในวันนี้ก็ประมาณสัก200 คนได้นะครับที่เข้ามาฝึก ก็เพื่อต้องการให้เขา มีทักษะความชำนาญในด้านยุทธวิธีตำรวจมากขึ้น นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ตรวจค้นบุคคลนะครับตรวจค้นยานพาหนะ หรือว่าการที่ จะเข้าไปชาร์จคนร้ายด้วยเทคนิควิธีการต่างๆนะครับก็ในส่วนนี้ก็จะทำให้เขาเกิดความชำนาญเกิดความมั่นใจ แล้วก็เกิดความปลอดภัยกับตัวเขาเอง กับประชาชนที่เขาต้องสัมผัสด้วยนะครับ
ครับแล้ววันนี้มี การฝึกเรื่องเทคนิคอะไรเพิ่มเสริมเพิ่มเติมของสายตรวจในเขตของสน.บางนาบ้างครับ
ก็อย่างนี้ฮะวันนี้เราก็ได้เชิญครูฝึกจาก กองบังคับการตำรวจสันติบาล 3มานะครับ ซึ่งเขาก็มีเป็นครูฝึกมืออาชีพอยู่แล้วนะครับก็เน้นนะฮะเน้นในเรื่องของการปฏิบัติในหน้างานจริงของสายตรวจจริงๆถ้าเขาประสบเหตุเขาต้องเจออะไรบ้างนะครับ ก็รวมถึงการกำหนดสถานการณ์จำลองขึ้นมา ว่าถ้าเกิดว่ามีคนร้ายอยู่ในรถ เขาจะทำยังไงจะค้นยังไงให้ปลอดภัย หรือว่าเขามีจำนวนที่น้อยกว่า จะเข้ายังไงให้ปลอดภัยอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับอาสาสมัครตำรวจชุมชนเนี่ยเขาเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานนะฮะ พวกนี้ก็เป็นจิตอาสาที่มาช่วยงานตำรวจนะครับ สิ่งที่คาดหวังจากเขาก็คือว่า อย่างแรกเลยคือเขาสามารถที่เอายุทธวิธีนี้ไปช่วยเหลือตัวเองได้ก่อนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นได้อันนั้นคือ step ต่อไปที่เราหวัง แล้วขณะเดียวกันเนี่ยความรู้ตรงนี้เขาก็สามารถที่มาทำงาน ร่วมกับตำรวจได้อย่างเป็นอย่างดีเพราะว่าเราฝึกมาเหมือนกัน การทำงานก็จะเป็นทีมเดียวกันพูดจาภาษาเดียวกันนะครับมันก็ง่ายต่อการที่ทำงานนะครับ
มีอะไรจะฝากถึง เจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชาสายตรวจกับในพื้นที่บ้างครับ
ก็จริงๆแล้วโดยหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่โดยปกติอยู่แล้วมันเป็นอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายที่เขาต้องทำนะครับ แต่ผมก็อยากจะฝากเขาไว้ว่าความรู้ที่เขาได้ในวันนี้ นะครับ ขอให้เขาได้ไปฝึกทบทวนนะครับ แล้วถ้าเกิดในอนาคตเขามีโอกาสที่จะ ได้เติบโตขึ้นไปหรือว่ายังไงนะครับก็เอาความรู้ตรงนี้ไปถ่ายทอดให้กับผู้ใต้บัญชาผู้ร่วมงานต่อไป มันก็จะเป็นการสร้างนะครับ สร้างคนขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับยังไงเราก็ต้องทำหน้าที่นี้อยู่แล้วขอให้ประชาชนทุกคนนะครับให้มีความมั่นใจนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการตำรวจนะฮะ พวกเราก็คือประชาชนคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็มีหน้าที่ในการที่จะ ดูแลความเรียบร้อยของสังคมอยู่แล้วนะครับไม่มีตำรวจคนไหนแล้วครับที่อยากให้เกิดสิ่งไม่ดีกับประชาชนหรือว่าให้ประชาชนเดือดร้อนหรือว่าให้เขาความทุกข์อะไรเงี้ย นะครับตำรวจทุกคนนะรักประชาชนอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งมีการเติมความรู้ตรงนี้ไปได้อีกนะ
ครับผม
ผมว่าตำรวจก็ยิ่งมีความมั่นใจในหน้าที่
ครับชาวบ้านเองก็มั่นใจ
สุดท้ายประชาชนก็จะปลอดภัยไปด้วย
ครับผม
นะครับขอจงมั่นใจฮะ
ครับผม
นะครับครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน ปราบภัยและขอพานให้เกียรติขาว เราปราบปรามเสริมความสุข สัน เหล็กที่แกร่งกล้านั้นเราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้นตำรวจไทย